นิทานเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของนากสองตัว เพื่อนๆรู้จักนากไหมนากเนี่ยเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำตัวมันคล้ายๆพังพรมันว่ายน้ำเก่งมากทีเดียวนะ นิทานเรื่องต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องของนากสองตัวที่บังเอิญมาขาดความปรองดองกันเพราะของกิน พบกับนิทานเรื่องนากสองตัวกับสุนัขจิ้งจอกได้เลย นากสองตัวเป็นเพื่อนกันไปไหนก็ไปด้วยกันเสมอ วันหนึ่งเจ้านากทั้งสองก็ออกไปหาอาหารในลำธารแต่วันเนี้ยปลาไม่ค่อยมาว่ายเวียนแถวนี้เลย เจ้านาคก็เลยตกลงกันว่าตัวหนึ่งเนี่ย ไปหาในน้ำลึกส่วนอีกตัวไปหาปลาในน้ำตื้น ได้ปลามาแล้วก็เอามาแบ่งกันน่าจะดีกว่า นากทั้งสองแยกกันหาปลาอยู่นานจนเจ้านาคที่หาปลาอยู่ในน้ำลึก จับได้ปลาตัวโต ปลาตัวใหญ่มากจนมันลากเข้าฝั่งตัวเดียวไม่ไหวต้องตะโกนเรียกเจ้านาคอีกตัวที่กำลังหาปลาอยู่ในน้ำตื้นมาช่วยกันทั้งคู่จึงลากปลาตัวใหญ่ยักษ์ขึ้นฝั่งได้สำเร็จ พอได้ปลามาเจ้านาคทั้งสองก็คิดไม่ตกว่าจะแบ่งปลาอย่างไรดี เราช่วยกันลากปลาขึ้นมาด้วยกันต้องแบ่งกันคนละครึ่งเท่าๆกันถึงจะถูกต้องนะถ้างั้นข้าเอาส่วนหัวเจ้าเอาส่วนหางไป เฮ้ยได้ไง ข้าก็อยากกินตรงหัวเหมือนกันนี่ เถียงกันไปเถียงกันมาเจ้านาคสองตัวก็ยังตกลงกันไม่ได้ จนสายแล้ว ก็ยังไม่ได้กินปลากันสักทีบังเอิญบังเอิญ เจ้าหมาจิ้งจอกเดินผ่านมาเห็นพอดี มันเองก็กำลังหิวเช่นกัน เพราะว่าตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยโอ้ปลาตัวใหญ่ของเจ้านาคทั้งคู่นี่มันน่ากินชะมัดเลยเจ้าหมาจิ้งจอกคิดในใจมันทำทีเป็นเดินผ่านนาคทั้งคู่แล้วก็หันไปทักทายว่าไงเจ้านาคถกเถียงอะไรกันอยู่หรอเจ้านาคแย่งกันเล่าเรื่องราวให้ฟังหมาจิ้งจอกก็ทำทีเป็นพยักหน้าอย่างเห็นอกเห็นใจลุงจิ้งจอกช่วยตัดสินให้พวกเราทีว่าใครอ่ะควรจะได้ปลาส่วนไหนไปกินเจ้านาคเอ่ยปาก ถ้าให้ข้าตัดสินแล้วเจ้าจะเชื่อคำตัดสินของข้าไหมล่ะเชื่อจ้าเชื่อจ้าเชื่อจ้าเจ้านาคทั้งสองรับปากหมาจิ้งจอกจึงใช้ปากกัดปลาออกเป็นสามส่วน หัวหางและก็ส่วนของเนื้อตรงกลาง เจ้าเป็นคนจับปลาเจ้าเอาส่วนหัวไป ส่วนเจ้าช่วยลากปลาขึ้นมาบนฝั่งก็เอาส่วนหางไป แล้วตรงกลางลำตัวล่ะจ๊ะ เจ้านาคถามอย่างสงสัยเนื้อตรงกลางลำตัวก็ให้ผู้ตัดสินคือตัวข้าเองไง พูดจบเจ้าหมาจิ้งจอกก็คาบเนื้อปลาส่วนกลางลำตัววิ่งหายเข้าป่าไปทิ้งให้เจ้านาคทั้งสองตัวยืนงงอยู่กับหัวปลาแล้วก็หางปลาในมือ จบแล้วจ้าสนุกไหมล่ะเพื่อนๆน่าเสียดายเนื้อปลาเนอะ โดนเจ้าหมาจิ้งจอกเอาไปกินจนได้นี่ถ้าเจ้านากสองตัวสามัคคีกันมากกว่านี้ ก็คงไม่เสียเนื้อปลาอร่อยๆไปหรอกเนอะเพื่อนๆเนอะ